สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสาน สวัสดีแม่ๆ เอฟซีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวบอย พี่ห้อยดิน แล้วก็บ่าวโจครับ พากันมาเลาะดงครับผม มื้อนี้มาเลาะดงเบิ่งเห็ดครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกครับผม บ่รู้ว่าเห็ดอิหยังออกแน่ แต่ว่าคิดว่ามาเบิ่งไว้ตอนนั้นมันเป็นเห็ดผึ้งตับไก่ ตับไก่ เห็ดผึ้งไตไก่นะครับ เห็ดผึ้งไตไก่ เห็ดผึ้งเขาก่ำครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ สิได้บ่ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานบ่าวบอย พี่ห้อยดิน แล้วก็บ่าวโจนี่นะครับ ครับ ติดตามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลาะเห็ดมื้อนี้สิมีเห็ดให้เก็บบ่ครับผมพี่น้อง เป้าหมายว่าสิมาหาเลาะเห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเขาก่ำ เห็ดผึ้งเขาก่ำ เห็ดเขาก่ำติดอ่อนตอน เห็ดเขาจี้ติดอ่อนตอน พี่ห้อยดินพ้อแล้วดอกหนึ่ง ครับบอย มันสวยงามเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมพี่น้องครับ พุ่นนะ กำลังพากันเก็บงอมๆ อยู่ครับผม มาแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง นี่ตันๆ เลยครับผม ติดตันสวยๆ ครับ ดอกกำลังพอดีแกงเลยครับผมพี่น้อง โอ้นะ พี่น้อง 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 พี่น้องครับ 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 เฮ้ย เฮ้ย บุย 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 พี่น้อง นี่ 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 สามดอกงามๆ เลยครับผม ดอกก็ โอ้ย พอดีคำเลยพี่น้อง เสื้อเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ใต้นี่ครับ เสื้อเพิ่นก็อยู่นำขานี่แหละครับ เสื้อน้อยเสื้อใหญ่เพิ่น <laughs> นะครับ กำลังออกหลายพี่น้อง พุ่นนะครับผมพี่น้องครับ <laughs> โอ้นะพี่น้องครับ แบบหลายเลยพี่น้อง กำลังดอกตุปูติปิครับ แม่นออกมาทั้งที โอ้ย ดอกพอดีเลยพี่น้อง พุ่นนะ ดอกนึงตะหนาพี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบไม้ ใต้ใบไม้ โอ้ย
เห็ดตัวนี้ เหยียบเห็ด
พุ่นน่ะ อ้ายบักหลายนั่น ตัวหน้าเจ้านั่น ตัวหน้าเจ้าบักหลายเลยนั่น
โอ้ย
โอ้ย ปาด
โอ้ย พี่น้อง
ปืด มีแต่เห็ดตัวนี้พี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่าวโจ้ บ่าวโจ้ พุ่นน่ะ พาพี่น้อง โอ้ย อันนี้หักละขานี่
พี่น้อง
โอ้ย
ปุ้น ปุ้น
โอ้ย ปวก
ออกไปเบิดเลย
เก็บเลยเด้อ
เก็บเลย เก็บเลย
ดอกน้อยเฮาก็สิเอาเด้อ เพราะว่าเฮาเปิดเพิ่นขึ้นมาแล้ว
แม่น
เพิ่นสิบ่ใหญ่
แกงแซ่บ
นี่ละแกงแซ่บดอก เป็นดอก เป็นดอกเลย
กินฮอดนี่แม่ทางขอนแก่นนี่
มาเด้อแม่เด้อ
แม่วาด พ่อจอย
ของแซ่บ
อิ๋วมาเด้ออิ๋ว ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว รอบสอง
อันนี้กินบ่เบื่อเด้อครับ เห็ดอันนี้ครับ
รอบสอง รอบสามแล้วอิ๋วเอ้ย
กรอบแซ่บครับ
นะครับพี่น้อง บ่าวโจอยู่ทางเทิงนะ บ่าวโจ ทางเทิงทางเงาอันใหม่นะ ครับ พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เห็ดเขากำพี่น้อง ดอกนั้นเห็ดดอกใหญ่ บ่าวดิน สองดอกเห็ดเพอเวอร์อยู่พุ่น ใช่ นี่เลยต้นน่ะ พี่น้อง
โอ้ย จุ่มคืองามเนาะบ่าวบอย
ข้างหลังก็งามนะ บ่าวโจเห็นเมื่อกี้นี่
ครับผม งามเลยครับ
อุ้ย เป็นเงา เป็นเงาครับ เห็ดผึ้งเขากำนี่เพิ่นหวานเด้ครับผมพี่น้อง รสชาติเพิ่นหวานดีครับ ก็หวานกรอบครับผม
ใส่ใบตองสิยังออกเป็น
ครับ
ตัด ตัด ตัด
ผึ้งไตไก่ครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งไตไก่
เนาะ
สวยๆ ดอกนี่ สองดอก กำลังสวยๆครับ จุ่มนี่พี่น้อง จุ่มนี่ครับ อุ้ย จุ่มนี่ นะครับผม แบบสวยงามเลยครับ ดอกเพิ่นแขน แขนดีแท้พี่น้อง คนบ่ทันได้ฮู้เด้พี่น้องผม ว่าเห็ดออกครับ นี่ สวยๆครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ดอกน้อยครับ สองดอก เบิ่งดอกเห็ดนี่พี่น้องครับ อุ้ย ดอกละคำละคำไปเลยพี่น้อง
อ๋อ ดูใจไปตองกุ้งหรือว่า พี่ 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 เอาโจ้มาพี่
เปิดสมานกั้งออกป๊าด
พี่ พูดอะไร
เต็มเลย ดอกน้อยไหม พี่ พี่ จะเบิ่งติล่ะ
พูดเลย
บ่าวโจ้ เบิ่ง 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 พุ่นน่ะ
พุ่นดอกนึง พุ่น พุ่น พุ่น
ป๊าด เป็นเงา เป็นเงาพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นี่เนาะ
เอาไว้ก่อน
นี่ นี่ เอาไว้ เอาไว้
งามเลยพี่น้องครับ ผึ้งข้าวก่ำครับ แกงแซ่บ แกงหวานครับพี่น้อง
สวยๆ ครับ นี่ครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเลยเด้อครับผมพี่น้อง ปฏิว่าบ่าวบอย อย่าให้บ่าวบอยตั๋วได้เด้อครับ <laughs> แซ่บอีหลีครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งดอกเห็ดแหน่ โอ้ย โอ้ย สองดอกพี่น้อง
อะไรอ่ะ สวยจัง
สองดอก โอ้ย เงาหนึ่ง
ป๊าด เปิดออกบ่
แม่น เปิดออก ตั้งไว้คือเก่าก่อน <laughs> โอ้ย ตั้งบ่ได้แล้วพี่น้อง โอ้ กระโพดโพ นะครับ เบิ่งแหน่ นะครับ เดี๋ยว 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 บ่าวโจ้ สวยเลยพี่น้องเนี่ย
สามดอกตอนนี้
สามดอก พี่ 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 พี่
ปาด ดอกใหญ่
ครับ
ปากดังข้างทาง
อย่าปากดังข้างทางเลยน้อง
อุ้ย เคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อยก่อน
ดอกกำลังเป็นตาแซ่บ
โอ้ย
ซ้ำนี่พี่น้อง ดอกเห็ดเพิ่นดอกสีม่วงครับ ดอกสีม่วงคือใบไม้นี่พี่น้อง ย่างไวบ่เห็นครับพี่น้อง ดอกม่วง กระตาบ่าวบอยครับ นี่จะดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดหวาน เห็ดหวาน
ดอกสวยๆ พี่น้องครับ ดอกงามๆ ครับ นี่เสื้อเห็ดเพิ่นเป็นขาวๆ ครับพี่น้อง เพิ่นเป็นขาวๆ เฮาบ่ต้องดึงมาก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่ตัดออกโลดครับ ยามนั้นครับ เพิ่นก็สิเกิดตามเสื้อเพิ่นคือเก่าครับ ครับผม พี่น้อง นำบ่าวโจ้ดอกหนึ่ง โอ้ ครับ โอ้ย พี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับผม เอ้ย พี่น้อง เปิดสว่างกั้ง นี่ เบิ่งแหน่ พี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่ครับผม
ครับ ปลูกไว้
แบบงามบ่าวโจ้ นี่พี่น้อง
การปลูกไว้
ตัดเอาจังซี่ครับ ตัดเอาพี่น้อง ตัดเอา ต้องดึงออกมาครับ ดึงออกมาบางกรณีครับผมพี่น้อง <laughs> ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้เข้าโครงการคนละครึ่งพี่น้อง <laughs> ครับ สองดอก สองดอก นะครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งสวยๆ ครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดดอกนี้ครับ ขายาวๆ เลยนะ เผิ้งสาดนี่ เผิ้งสาด ดอกตุ่มๆ ครับ นี่ ดอกตุ่มๆ ครับพี่น้อง ยังมาอีกจุดหมายใหม่ครับ เพิ่งมาพ้อดอกแรกครับ มองไม่เห็นสามดอกแล้วครับ นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกที่สี่ครับ โอ้ย กำลังออกครับผม สี่ดอกครับ ดอกที่ห้าพี่น้อง ดอกที่ห้า ดอกที่ห้า ดอกที่ห้าครับ พ้อห้าดอกอ้าย ครับ อ๋อ ดอกหนึ่งพี่น้อง สวยๆ ครับ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย เบิ่งนี่ พุ้น พุ้นนะครับ พุ้นนะครับ พี่ อุ้ย อุ้ย เบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด ดอกเห็ด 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 พี่ อ้ายเบิ่งติ เรียงกันใส่ลาย เบิ่งนะครับผมพี่น้อง เรียงเป็นแถวหน้ากระดานเลย
ปานปลูกไว้
แม่งพี่น้อง ปานปลูกไว้เอาโลด
นี่อีกนะ
เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง บ่าวบอยกำลังเก็บครับ
ดอกงามงามพอดีคำเลยไหม นะ เอ้ย
อันดอกที่มันอยู่ขวามือเลย
พี่ ซ้ายมือก็มีนะครับผมพี่น้อง โอ้ยครับ สวยเลย กรอบๆ สวยๆ โอ้ย ดอก โอ้ย ดอกนี่แบบตันเลยครับผมพี่น้อง ตันจื้อเลยครับผมพี่น้องครับ นะครับ ดอก พี่น้องผม อยู่หม่องนี้ได้สี่ดอกครับ บ่าวโจเห็นสามดอกนี่ อ๋อ ดอกน้อยก็มี ดอกเล็กๆ ก็มี นะครับ อุ้ย ข้างหลังก็มี บ่าวโจ้ ข้อยเห็นแล้วข้างหลัง เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลย
เอาเลยครับ ขาบักใหญ่เลยครับ
เบิ่งแน่
เดี๋ยว
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เดี๋ยว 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 เอานี่ออกก่อน
โอ้ย คุณน่ะ เอ้ย พี่ พี่ พี่น้อง นี่ ปาดตัวนี้ก่อนครับ
เฮ้ย
ต้องพุ่นไปเก็บ เพราะต้องพุ่น
แม่วาดเพิ่นเห็นได้นี่ครับ
หม่องแม่วาดได้นี่ครับ เห็น
บ่อยเพิ่นเห็นอยู่หม่องนี้ครับ
พุ่นครับผม มาเก็บได้แม่เด้อ พี่ พี่ อุ้ย น้อง ตาสะอ่อนแฮง ดอกเห็ดแต่ละดอกครับ คือดอกตันๆ
แม่ทางขอนแก่นเด้อ เพิ่นมาหานำมื้อ
เกียงกินหม้อ
มันเป็นหมู่เห็นหม่องนี้เนาะ
โอ้ นะครับ หม่องแม่วาดพ้อไว้ หมู่เพิ่นมาพ้อครับ หมู่นี่ มาเบิ่งอีกรอบนี่เห็นครับผมพี่น้อง
เก็บไปแช่เป็นหยังไงครับ เอาไปถิ่มดิ
โอ้ย ถิ่มเห็นเสียบครับ บ้าบอ
เจ้าแม่วาดเห็นอยู่หม่องนี้อีหลี
เห็น เขาจำได้ เขาจำต้นไม้ได้อยู่ จำต้นไม้จำเคียได้ อุ้ย หม่องน้ำอัน บ่าวดินสมาอลังการแท้ ครับผม
ข่อยได้ เอาข่อยได้เห็ดละโงก
บ่
เนี่ยตัวอีกแล้ว <laughs> ตัวบ่ ตัวบอกว่าหันผู้ใดว่าได้
ข่อยได้ดอนตะหมานี่ล่ะ ข่อยได้เห็ดไอ้ผึ้งเขากำคือกัน เห็ดผึ้งคือกันนี่ล่ะ แต่ได้ดอนตะหมา
เออ เออ
อ๋อ
เออ ลูก ดอกนี้ก็งาม
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เกียนโคโลอยู่พี่น้อง
ชนิดนี้แซ่บกว่าเห็ดเผิ้งเขาดงครับ เขาเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งเขากำ นี่ขาเป็นตาซ่า
กำ เขากำ
เป็นเงาๆ บ่ได้ปลูกไว้ บ่ได้จัดฉากเด้อพี่น้อง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย
โอ้ย พี่น้อง บ่าวโจเป็นคนจัดการ
นั่น นั่น นั่น
โอ้
มา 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 มาเก็บนำกันครับ
เอ้ย กรอบคือยังบ่ฟังเสียงตัดขาเลยครับพี่น้อง กรอบ
มาเก็บเห็ดเนาะ เขาเจ้าเอาอีหยังมาไว้
เอา นี่ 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 อ้าย อ้าย โอ้ย หักคอหักจ้อย มึงนี่พี่น้อง
โอ้ย แตกต่าง นี่ครับ
ความแตกต่าง
เวลาบ่าวดินเอาคลิปลง อาจสิมีพี่น้องเพิ่นเม้นเข้ามาว่า
แล้วก็ใต้ดอก
ใต้ดอกเป็นสีครีม
ใต้ดอกจะเป็นสีขาว ถ้าเห็ดเผิ้งขม
นี่คือเห็ดเผิ้งขมดงครับผม เอาเห็ดเผิ้งขมเอากินซะมันขม
ครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย คือดอกใหญ่แท้
พุ่นน่ะ เป็นจุ่มเลย พี่น้อง ขาแบบใหญ่ ตันจือลือครับ
นี่ละ นี่ละแม่นอยู่
นี่ ปาดที่โท ปาดที่โท ปาดที่ทาง พี่น้องเอ้ย ว่ามันเห็ดปลูกไว้ครับ
ไปพ้อเห็ดอยู่แถวนี้ก็คือบ่เห็น
เบิ่งนะครับ ปัน เอ้ย
ข่อยเห็นเห็ดอยู่นี่ ข่อยคือบ่เห็นว่าหั่น
เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง
มันมีเพื่อ เจอดอกหนึ่ง
อุ้ย ขา นี่หรือขา ตันๆ ครับพี่น้องนี่ สังเกตว่าขาเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ พี่น้องเห็นพี่น้องเก็บเอาโลดเด้อครับผมพี่น้องครับ เสียงปวกสั่นขนใส่ อุ้ย ดอกนี่ ครับ งั้นออกอยู่ ออกอยู่ ออกอยู่ หม่องนี้ก็ออกครับผมพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งแน่
อวบดี เบิ่งพี่น้อง นี่อยู่บ่เห็ดนี่ครับ นี่
ดอกน้อยปลา ดอกน้อยมัน
ตอนเขามาพออยู่บ่ตอน
ดอกน้อยมันแบบหลายเลยแม่ พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งดอกน้อยอ้าย ดอกน้อยเต็มเลย
เห็ดปูนเห็ด มันคือดอกใหญ่ค่ะ
โอ้ย ขาตันๆ พี่น้อง นี่ครับผม
โอ้ พี่เด้ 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 เห็นเลย
เห็ดกำลังแตกออกพี่น้อง เอาโจ้ เบิ่ง
ปลา ตัวใหญ่
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
เลี้ยวแน่ เลี้ยวแน่
เอา หมดแล้ว
ดอกบักใหญ่นี่เฮ็ดเลี้ยวได้
เฮ้ย ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเบิ่งไง ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวบอยสิเฮ็ดเป็น 2 EP นะครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องรับชมกัน แบบม่วนๆ ยาวๆ นะครับผมพี่น้องครับ สิหาต่อ EP ที่ 2 ครับ จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานด้วยนะครับ สำหรับคลิปแรก EP แรกนะครับ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่เฮาดินถิ่นอีสาน บ่าวโจพร้อมครับ บ่าวไอ น้องเมฆครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อ EP ที่ 2 กันครับผม ม่วนๆ กันครับผมพี่น้อง พุ้นนะครับ พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง ตะบะแตกพี่น้อง ของแซ่บ ของแซ่บ โอ้ย